โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือล่าสุดนะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับที่หลุดมาจาก Twitter นั่นเองนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนทักมาบอกพี่นะครับพี่ก็มาเดี๋ยวอัปเดตให้ละกันนะครับสำหรับเกาะนี้เป็นเกาะใหม่เนาะนะครับที่หลุดมาใน Twitter นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูแล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับตามสูตรคนดูนะครับก็คือวิ่งรอบคนสุ่มนะครับหนึ่งรอบจากนั้นใช้ skill ดาบอะไรก็ได้นะครับสอง skill เนาะนะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มไปได้เลยเขาบอกว่าได้ผลโมจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้หรือเปล่านะสูตรนี้นะปึ๊บกดซื้อโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ถือว่าถือว่าโอเคอยู่ได้ผลแมงมุมมานะครับผมนี่ครับใครที่มีสูตรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเก็บเลยละกันปึ๊บ เก็บไม่ได้ตอนนี้พี่มีสามผลเรียบร้อยขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากมาเก็บเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็อยู่เซิร์ฟทั่วไปนั่นเองนะเดี๋ยวพี่ขอข้ามไปดูฝั่งนี้ก่อนเผื่อมีเผลอๆมีอีเวนต์หลุดออกมานะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยอีเวนต์เนี่ยจะหลุดมา ตรงเกาะนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ส่วนมากถ้าส่วนใหญ่นะนะนะครับผมแต่ว่าเดือนตุลาเนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมช่วงวันฮาโลวีนนะต้องรอดูว่าเกาะนี้เนี่ยจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยใครที่ เล่นรหัสนะครับ Blox Fruits แล้วเวลไม่ตันสักทีอยากได้ไก่ตันนะครับผมพร้อมเล่นพร้อม พี วี พี เนี่ยพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับแล้วก็เว็บนี้ไม่มีเกลือไม่มีสุ่มครับนะครับได้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สายฟรีเลยนะครับแจกฟรีโค้ดเครดิตแจกฟรีไก่ตันเผา วี สี่ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจนั่นเองนะครับแล้วก็ไปดูกิจกรรมได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีไก่ตันหนึ่งบาทไก่ตันเก้าบาทนะตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยนะมันหมดไวแน่นอนเพราะว่าส่วนมากนะเขาจะแย่งกันซื้อนะเพราะว่ามันไม่มีเกลือครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยครับนะครับซื้อปุ๊บไม่มีเกลือนะซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ตอนนี้เหลือก็จะมี ไก่ตันยี่สิบเก้าบาทนะครับผมไก่ตันสุดฮิตนะครับห้าสิบเก้าไก่ตันหกบาทดับคู่เด้งผลเสือในกล่องนะครับก็แล้วก็จะมีไก่ตันโมจิตื่นพร้อม พี วี พี ก็คือทุกรหัสเนี่ยในเนี้ยในเว็บเขาเนี่ยคือซื้อปุ๊บได้รหัสเลยทุกอันแล้วก็จะมี map เบสบอลด้วยนี่ครับนี่ครับตามนี้เลยนะแล้วก็จะมีพวกเผ่า วี สี่ นะนี่ครับกดเข้าไปเลยเผ่า วี สี่ ก็จะมีตั้งแต่ tier หนึ่งครับนะครับ tier หนึ่ง tier สิบมีหมดครับส่วน tier หนึ่งก็จะอยู่อันนี้สี่เก้าเก้าก็คือสุ่มเผ่าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีไม่มีแบบว่ามีกงมีเกลือนะนะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับใครที่อยากได้ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ tier หนึ่งก็เข้ามาที่เว็บ Red Shop ได้เลยนะครับลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดู ใน Twitter นะครับสำหรับ user นี้นี่ครับชื่อตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะแปลภาษาให้ฟังชื่อนี้นี่ครับ
Zartania.
นะชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาอัปเดตน่าจะอัปเดตเกาะนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะจำได้ปะเนี่ยเป็นเกาะใหม่เห็นไหมทีนี้ล่าสุดเนี่ยเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาก็จะได้อัปเดตเกาะใหม่ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขยายดูนะครับนี่ครับภาพใหญ่เลยนะก็จะเป็นปราสาทแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีท่าเรือไว้เสกเรือแบบนี้นะครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับใครคิดว่าเป็นเกาะไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยดูดิมีแต่โอ้โห คนดังมันครับมาคอมเมนต์ไหมอย่างเช่นช่อง กิจเกมมิ่งนะนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับก็มาคอมเมนต์ว่า โอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับก็คือเกาะนี้เนี่ยนะครับพี่เชื่อว่าอาจจะนะนะครับอันนี้เป็นการเดาของพี่นะครับอาจจะมาช่วงกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับอาจจะมาช่วงกิจกรรมวันฮาโลวีนแล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับช่วงวันฮาโลวีนเดือนตุลาคมเนี่ยอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่า นะครับก็คือความยังไงอะว่าจะมาไวมาช้าเนี่ยพี่เห็นเอ่อช่อง ไอ พี Inda เนี่ยเขาเขา repost มานะครับนี่ครับเขา repost มาเห็นไหม repost ก็คือโพสต์ของคนนี้นะครับนี่ครับ repost ของคนนี้มานะครับเนี่ยพี่ว่ายังไงก็มานะ นะครับแล้วก็น้องๆคิดว่าเกาะนี้นะครับเป็นเกาะอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมคิดว่าเป็นเกาะอะไรหรือว่าจะเป็นเกาะใหม่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นอัปเดตเกาะเก่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของเอ่อ skill นะครับเอฟเฟกของดาบสมอเรืออันใหม่นะครับพี่ไม่แน่ใจนะว่าจะมาพร้อมกับ เกาะใหม่หรือเปล่านะอันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับพี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอแอดมินเข้ามาอัปเดตอีกรอบนึงแล้วกันนะครับส่วนเกาะใหม่เนี่ยพี่ว่า ไม่รู้น้องๆคิดเหมือนพี่หรือเปล่านะอาจจะมาช่วงวันฮาโลวีนนะครับที่กำลังจะถึงนี้นะครับมาพร้อมกับอีเวนต์ชุดใหญ่นะครับมีแบบภารกิจให้ทำอะไรต่างๆนะพี่ว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับส่วนใครที่คิดว่าเป็นเกาะไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับลุ้น Robux ฟรีๆนะครับลิงก์กลุ่มพี่แปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็ใส่ วงเล็บ brees channel พอนะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นี้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ